ถ้าให้ความยุติธรรมไม่ได้จงมีกี่คนพวกเราไม่ได้ทันผู้ชายไงผู้ชายมันอ่านตรงนี้เสร็จฟังกี่โหจงนี่กะแต่อัลลอฮ์บอกต่อต่อติดกันเลยนะฟาอินคิฟตุมถ้าพวกผู้ชายกลัวว่าให้ความยุติธรรมไม่ได้จงมีกี่คนผู้หญิงก็นั่งร้องไห้เถียงอย่างเดียวเลยไม่ทำไมฉันไม่ดียังไงอย่าไปเถียงกับมันเปิดกุรอานเลย ต่อแต่นี้ไปเวลาสามีใครจะมีคนที่สองบางจ๋าวันนี้จะกินอะไรจะทำให้ผู้ชายมันจะระแวงเลยวันนี้มาแปลกเว้ยมันจะใส่ยาพิษไหมวะอะไรประมาณนั้นคิดเยอะเลยนะแล้วเสร็จแล้วผู้หญิงใจเย็นๆเวลามีเรื่องอะไรอย่าไปแวดแวดใส่ใจเย็นๆผู้หญิงก็จะถามว่างยังคุยได้ยัง เอาได้แล้วบางเปิดกุรอานเอาแล้วเห็นไหมล่ะ เราทุกอย่างต้องกลับไปหาอะไรกิตาบุลลอฮ์กับสุนนะ อ่านที่บางแล้วบางอ่านบรรทัดถัดไปที่แล้วบางแปลที่แล้วบางคิดว่ามีสองคนเนี่ยลูกเราก็สามคนแล้วบางไปมีคนที่สองเนี่ยบางเงินเดือนเดือนละสองหมื่นเนี่ยลูกสามคนเรียนโรงเรียนเนี่ยแล้วถ้าไปมีคนนู้นน่ะหนูไม่ได้ว่าอะไรสมมตินะแล้วคนนู้นน่ะไปแต่งแล้วจะสร้างบ้านให้เขาไหมแล้วจะไปอยู่เวรเท่ากันไหมถ้าทำได้ทำนะไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าทำไม่ได้นะนะอย่าคิดเพราะมันไม่ยุติธรรมฉันไม่อยากเห็นบางลงนรกบางนะรักตัวเองอยากจะมีคนที่สองแต่หนูเนี่ยรักบางเพราะกลัวจะลงนรกยังไงก็ไม่ยุติธรรมหรอกทำไมไม่ยุติธรรมเพราะกูไม่ให้มึงไปหาคนที่สอง <laughs>